สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ หลังจากนายพริก หย่อนระเบิดพริกป่นลงมาทำให้ทั้งสองคนนักฆ่านี้ต้องเอามือขึ้นมาบัง แล้วนายพริกก็โดดลงมาเตะชายที่ถือปืนสไนเปอร์นี้ ให้ร่วงไป นายพริกก็มองทั้งสองคนอย่างรวดเร็ว คนที่โดนถีบไปดูเหมือนจะไม่ล้มแล้วพร้อมหยิบปืนขึ้นมาจะยิงเขา นายพริกจึง โยนระเบิดแสงพริกลงขึ้นข้างบนไป ชายที่ หยิบมีดข้างหน้านายพริกนั้นหมายจะแทงนายพริก แล้วระเบิดแสงพริกก็ระเบิดทำให้ บดบังทัศนวิสัยของนักฆ่าสองคนนี้ แล้วนายพริกก็ได้หยิบมีดออกมา พร้อมเอามีดนั้นกับพริกนั้นมาถูกัน เขาบอกว่า นี่แหละ คือนวัตกรรมใหม่ นายพริกนั้นได้เอาพริกมาถูกับมีดของเขาจนพริกนั้นติดมีดของเขาแล้วพร้อมที่จะจู่โจม และหลังจากที่ระเบิดแสงจางไปนักฆ่าสองคนก็เริ่มได้วิสัยทัศน์กลับคืนมาแต่ก็โดนนายพริกเข้ามาจ้วงแทง โชคดีที่เขาก็เป็นนักฆ่ายอดฝีมือเช่นกันทำให้โดน ข่วนๆไปนิดนึง และนักฆ่าที่กำลังจะปืนยิงนายพริกนั้นนายพริกก็ได้ปามีดของเขาไปโชค โชคดีของนักฆ่าท่านนี้เขาได้เอียงตัวหลบแต่มีดก็ปาดแก้มเขาไปนิดหน่อย และนักฆ่าพริกก็รู้สึกตัวโอ้ตาของเขาแดงโอ้ฉันโดนพิษ กินยาแก้พิษแล้วมีดนั่นมันมีพิษ ตะโกนบอกอีกคนหนึ่ง นักฆ่าถือมีดที่ตะโกนบอกก็ได้กินยาแก้พิษไป ส่วนนักฆ่าถือปืนก็พยายามจะหยิบยาแก้พิษขึ้นมากินอีกเช่นกัน ในระหว่างที่พวกเขากำลังหยิบยาแก้พิษขึ้นมากินกันนั่นเองนายพริกก็ไปหลบหลังนักฆ่าอีกคนหนึ่งเพื่อ หลบกระสุนปืน พวกเขากินยาแก้พิษเข้าไปทั้งสองคน แต่ว่าอาการนั้นมันก็ไม่หายไปเลยพวกเขามองหน้ากันแต่ว่า นักฆ่าที่ถือปืนพยายามเล็งไปที่นายพริก แต่นายพริกก็หลบหลังนักฆ่า เพียงแต่ว่ายาแก้พิษของเขานั้นไม่ได้ผลและเขาก็ตายระหว่างก่อนที่ตายนักฆ่าถือปืนเขาก็ได้ปืนลั่นยิงใส่เพื่อนอีกคนนึง ปั้งเขาให้แล้วก็ล้มลง แล้วทั้งสองคนก็ตาย ลงไปนอนกับพื้นส่วนนายพริกก็มองดูร่างทั้งสองพร้อมคิดว่าฉันล้างแค้นให้ปู่ของฉันได้แล้วพร้อมมอง ร่างที่ไร้วิญญาณของทั้งสอง ทำไมพริกมันแรงขนาดนี้แล้วทำไมมันกินยาแก้พิษแล้วมันไม่ช่วยเลย